สวัสดีครับผม เข้ามาพบกันในช่องน้องแก้วตานะครับ นี่ วันนี้ก็เอาพี่นพออกมา ข้างนอกครับมาผูกเล่นครับ เขาเล่นตัวเดียวนะครับ พอออกมาเหมือนเขาดีใจครับเขาเล่นตัวเดียวใหญ่นะครับ นะครับ อ๋อได้ยินเสียงรถบัสครับ เสียงรถบัสนักท่องเที่ยวครับวิ่งมา เสียงพี่ร้องเสียงน้องร้องต่อครับ ดูครับพี่นพรัตน์ กลัวเสียงรถบัส รถบัสวิ่งเยอะครับ รถบัสพานักเรียนครับเด็กน้อยนักเรียนมาเที่ยวเล่นครับ เดี๋ยวไปดูแก้วตา แก้วตา <laughs> แก้วตานี่มุดเลยครับ <laughs> แก้วตาขี้กลัวมุดเลยครับ ยิงมุดใต้ท้องแม่ด่วนเลยครับ จ้ายายา กลัวครับกลัวเสียงรถบัสเสียงรถบัสเสียงใหญ่ๆครับกลัว มันก็จะมีตื่นตกใจบ้างครับ นี่แก้วตา วันหยุดแบบนี้คนมาเที่ยวเยอะครับผมอยู่ที่หมู่บ้านช้าง วันไหนเป็นวันหยุดคนเที่ยวเยอะ เป็นมุดใต้ท้องครับ ได้ครับ มีแขกมาครับ บอครับพ่อจับสร้าง แกตารับแขกก่อนครับ ดูพี่นพดูพี่นพ หยุดกินแล้วครับกินหญ้าแทน ออกมาเดินเล่นผ่อนคลายครับอยู่แต่ในบ้านครับ ก็เอาออกมาปล่อยเล่นครับ ให้เขาเล่นบ้าง ให้เขาอยากทำอะไรตามใจบ้างครับ เขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำครับ ส่วนมากที่อยู่แต่ในบ้านก็คือ คุณพ่อคุณแม่อยู่สองคนครับไม่มีเวลาที่จะจับ พาออกไปข้างนอก แบบว่าไม่มีเวลาแยกอะครับแยกเอาพี่นพออกไปปล่อยข้างนอกหรือว่าไปเดินเล่นเงี้ยครับ ไม่เชิงกับเดินเล่นก็ได้ครับแบบเอามาปล่อยที่ผมเอามาเนี่ยครับ เพราะคุณพ่อคุณแม่ทำงานครับช่วงนี้เกี่ยวข้าวแล้วครับ พี่น้อง พี่ FC จังหวัดอื่นก็เกี่ยวกันยังครับ แต่ว่าอยู่สุรินทร์นี่ก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วครับ ก็จะเป็นช่วงที่ ทั้งเลี้ยงช้างทั้งทำนาเลยครับผม ไปดูแก้วตาต่อ
สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีไม่ได้สวัสดี
ดูเขาดูเขา
นี่สวัสดีก่อนลงมาลงมาสวัสดี มานี่ลงมานี่ เอา
คือจังอันนั้นดื้อแท้
ครับกำลังซน
เพิ่นเอาไปงานสร้างโซ่น้ำเพิ่นอยู่บ่
แก้ว บ่ได้ไป
บ่
แก้วแก้วลงมาลูกหวัดดีจ้าเร็ว
คุณน่ะคือบอกง่ายแท้
หวัดดีหวัดดี หวัดดีแล้วหวัดดี นี่หวัดดี
เอ อน้อง
แก้ว
สวัสดี
สวัสดี
หวัดดี
อีกแล้ว
จ้าสวัสดีจ้า
หวัดดีเอาหวัดดีแก้วหวัดดีอีกหวัดดีอีกหวัดดีลูกหวัดดีหวัดดีก่อนหวัดดีก่อนเดี๋ยวพ่อให้หวัดดีก่อน นี
เออ่ สักเป็นจ้า ไอ้นกนี่ไอ้นี่เป็นยาดิ้งจะป่านะไอ้มันนัวโซ่
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา
โอ้
เคาะยังเคาะเออดีไหม
เขาแข่งกันกับแม่เขา
เอาเคาะเคาะเอาแม่ก็เคาะลูกก็เคาะเอาลูกก็เคาะ
อ่าก็ เอามาเดี๋ยวนี้
เอาเคาะ สวัสดี
ไอ้ช่วยได้ซื้อพ่อเกี่ยวเลยครับ เพราะมันหมดกล้วยจักวีแหละแต่นี่มานี่
ก็
ซื้อมาไว้เป็นตันเลยวะไม่จังได อันของเจ้าเบิดบ่สร้างอยู่นี่
ข่าวมหายากอยู่ครับป่วย
บ่
ครับ
ไอ้ก็เอาภาษีนะ อันนั้นก็แม่น
ครับ
แต่อะไรใต้เฟียสถึงทรายนะที่เราฟัน
เคาะลูกเคาะเคาะ
ใน
อ่ะ แม่ใช้ตีหัวคอหัวลูก
เคาะเคาะเคาะเดี๋ยวเดี๋ยวพอไปหาอาหารน่ะ
ก็ชอบเป็นภาษาเอสของ พูดนะพูดนะพูดนะ
แก้วมานี่เร็ว แก้ว
Guck mal, der hat den schon der vierte Apfel.
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
นี่ครับ เวลามี
มันก็สิกินหลายแท้
แขกนักท่องเที่ยวมาเล่นด้วยแก้วตาก็จะประมาณนี้ครับ
แก้วตา แก้วตา
Ist gut dabei.
เอาถือ
อ่ะเอาลูกอ่ะ
เอาให้แก้วน้ำเอา
เอาล่ะเอาแก้วเอาแก้วตาเอาก็ต้องเคาะแล้วอ่ะให้ลูกก่อน ให้ลูกก่อนเด้อ ก่อนเด้ออายเด้อ
<laughs> พอดีเลย
คุณยายทำอะไรกิน
<laughs> ไม่เป็นไร
โอ้ก็เบิดไว้แท้เกินอุ้นเกินไปลูกเกิน
สวัสดีจ้าลูกสวัสดีจ้าก่อนเร็วสวัสดีรับแขกกันแล้ว
สวัสดีจ้าก่อนแก้ว
<laughs> เคาะเคาะเคาะ
ขอ
เคาะเคาะไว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 วะ
แก้ว อนุสวัสดีกันลูกเร็ว สวัสดีก่อนติดคอบอกออกมาติดคอออกอะไร
ที่คอออกมาได้ดิ
ไอ้หนูปะ
หมดแล้ว
Und der Kleine ist ja ein Jahr alt.
อืม Ja.
Der gehört jetzt zur Familie.
แก้วมานี่เร็ว
Ja.
Und da hinten der auch, ne?
Ey, auch, vier Stück hat der vier.
Oh, das ist ja. Wie viel?
Vier. Dieser ein Dorf hier, fünf Stück, der Dorf hier, hier viel immer mit Elefant zu tun.
Vier Stück haben die.
แก้วแม่ผมไม่อยากได้แก้ว หมดแล้ว
Das ist die Family so.
<laughs> หมดแล้ว
Ja. Das ist ja interessant.
ของกินหมดก็กลับคืนครับ
Ach so, da ist ja auch noch einer. Das ist der vierte.
อืม ดาหนึ่ง
Oh, das ist ja schon groß.
สองสามสี่ห้าตัวเด้มันถูกปึ้มถูก
Fünf.
แก้วมานี่เร็วพ่อเอาอ้อยมาแล้ว
Na da.
ดูเขาทำ
Das ist hier dieses Zuckerrohr.
แก้วมา
เออ
พิกาพิกา
ที่จะ
เคี้ยวได้วะล่ะ
ของหวานเนาะ
เคี้ยวได้วะล่ะลูก
เชื่ออะไรกันยาม
Guck mal, der Haupt.
มานี่เลยพอปอกไอ้อันนี้
Guck mal, der weiß ganz genau, wie er das machen muss, ne?
ลูก้าลูก้า มาญาติกับพ่อเอา
Der Kleine auch schon hier.
เอาเด็กน้อยก็กินได้ บ่มักหลาย
ประเทศนอกมีออยบ่พี่ นะพี่
ฮะ
ประเทศนอกคนมีออยบ่
มีในขวด
Oh, das schmeckt.
มีแต่ในขวดต้องไปจากบ้านเฮา เขาจะว่าบ้านเขาปลูกได้บ่
เอาตัวจับบ่
Ja, mein Freund.
ไปหยอกมันครับแก้วตา
<laughs> Er wollte mich umarmen hier, der Kleine. Er wollte mich.
เดี๋ยวเขาก็หัดกินอ้อยของเขาไปก่อนครับ มาดูพี่นพต่อ บรรยากาศดีครับ นั่งดูพี่นพต่อ พี่นพออกมาแก้วตาอยากออกมาด้วยเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ร้อนอยู่ครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วตอนที่ถ่ายคลิปนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆก็คงได้ปล่อยแก้วตาออกมาวิ่งเล่นสักนิดครับ ผ่อนคลาย
เอาอ้อยให้เขาบ่นั่น
ยังให้แต่ยา
โอ้ให้ตัวนะ
นี่ครับ นั่งดูเขาไงครับ นั่งดูใต้ เถียงนา <laughs> กระท่อมน้อยครับ มีความสุขไปอีกแบบครับ บรรยากาศแบบดีเลยครับผม ถึงจะร้อนนิดหนึ่งนะครับ ฟิลบรรยากาศแบบนั่งเลี้ยงช้างครับ โอ้เสียงกินครับดังเลยครับ ครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวบ๊ายบายไปก่อนนะครับผม ครับสวัสดีครับ